สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมค่ะ เข้าสู่รายการเจาะลึกความสำเร็จนะคะ และสำหรับวันนี้ค่ะเชมนะคะ ก็รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ที่จะพาคุณผู้ชมนะคะไปพบกับเรื่องราวของผู้ที่ประสบความสำเร็จค่ะ กับธุรกิจ Joy and Coin นะคะ และสำหรับวันนี้ค่ะ ต้องบอกว่าเป็นสาวสวยมากๆคุณผู้ชมนะคะ และที่สำคัญบอกเกริ่นไว้ก่อนเลย ใครที่อยากจะพูดคุย เดี๋ยวเราจะบอกเบอร์นะคะคุณผู้ชมแล้วก็สามารถมาพูดคุยกันได้ ตอนนี้ค่ะ เดี๋ยวขอต้อนรับนะคะ คุณเฟิร์สค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่แหละสาวสวยเดี๋ยวให้คุณเฟิร์สค่ะแนะนำนะคะ กับคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนิดนึงว่าชื่ออะไรแล้วตำแหน่งเป็นอย่างไรบ้างค่ะ
ค่ะ ดิฉันพัฒนันเหมธนามนะคะ เป็นผู้นำระดับสูงสุดของบริษัท Joy and Coin นะคะ ทำมาประมาณ สิบเอ็ด ปีแล้วค่ะ
อืมสิบเอ็ด ปี
ค่ะ
นะคะ ถามก่อนเลยว่าที่ผ่านมาตอนนี้รายได้อยู่ที่เท่าไหร่แล้วคะ
เลขเจ็ดหลักต่อเดือนค่ะ
ต่อเดือน
ค่ะ
อืมแล้วถ้าต่อวันล่ะคะ
ต่อวันก็เฉลี่ยประมาณ อ่า สองสามหมื่นนะคะ ไม่รวมเงินเดือนประจำตำแหน่งอีกค่ะ
โอ้โหสุดยอดเลย ต่อวันคุณผู้ชมขา สองถึงสามหมื่น ถ้าต่อเดือนก็ราคาเจ็ดหลัก
ค่ะ เพราะรวมเงินเดือนประจำตำแหน่งด้วย
นะคะ
แล้วก็โบนัสพิเศษ
อืม
สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ค่ะ ได้จริงๆแน่นอนเลย
ได้จริงๆค่ะท่านผู้ชม
นะคะทีนี้ค่ะเราจะมาร่วมพูดคุยคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นนะคะ ใครบอกว่าวันนี้คุณหน้าคุณตาคุณเฟิร์สดีอยู่แล้ว หรือว่าได้ฟังในเรื่องของรายได้ที่เฉลี่ยต่อวัน สองถึงสามหมื่น นะคะ ต่อเดือนก็เจ็ดหลักอยากจะร่วมพูดคุยหรืออยากจะร่วมธุรกิจเกี่ยวกับ
ค่ะ
Joy and Coin แล้วให้ประสบความสำเร็จวันนี้ค่ะ เวลานี้เราเปิดโอกาสนะคะ คุณผู้ชมสามารถร่วมโทรมาพูดคุยได้ มาถามเลยค่ะคุณผู้ชมว่าทำยังไงธุรกิจนี้จะประสบความสำเร็จถ้าเกิดว่ามีปัญหาอยากจะให้แบบให้คุณเฟิร์สแนะนำก็สามารถได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ที่หมายเลขเดี๋ยวจะขึ้นให้ทางด้านล่างหน้าจอนะคะ คุณผู้ชมก็สามารถกดโทรมาได้เลยนะคะ นี่เลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า สอง หนึ่ง แปด ห้า เจ็ด ห้า กดโทรมาสดๆในรายการแบบนี้ได้เลยนะคะ
ค่ะ
ในระหว่างที่รอเดี๋ยวเราจะมาร่วมพูดคุย
ได้ค่ะ
นะคะ ทีนี้ทำมา สิบเอ็ด ปี ถือว่าได้อะไรบ้างคะเกี่ยวกับธุรกิจ Joy and Coin เนี่ยค่ะ
ก็ได้บ้านนะคะในฝันนะคะราคา
ค่ะ
สิบ กว่าล้านบาทนะคะ
โอ้โห
ค่ะ ทำสิบ เดือนก็ตัดสินใจซื้อบ้านเลยค่ะ ฝั่งตรงข้ามสำนักงานใหญ่ค่ะท่านผู้ชมนะคะ
ค่ะ อื ม
ปักหลักค่ะ
ค่ะ ปักหลักที่นี่เลยกับธุรกิจนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะ ได้บ้าน ได้เงิน
ค่ะได้เงินได้รถนะคะในฝันนะคะก็ทั้ง
ค่ะ
นิสสันเทียน่าป้ายแดง แล้วก็เบนซ์
ค่ะ
อี สองแปดศูนย์ ห้าล้านกว่านะคะ
โอ้โห แล้วก็มีได้ข่าวไปเที่ยวท่องเที่ยวรอบโลก
ต่างประเทศนะคะท่านผู้ชมประมาณ
ค่ะ
ห้าสิบ กว่าประเทศ ติดทุกทริปค่ะ
อืม
ที่นี่ทำง่ายมากค่ะ
ค่ะ นะคะ ทีนี้เจมส์ถามก่อนเลยว่าตอนที่ทำเนี่ย ก็คือว่ามีคนแนะนำเพื่อนเราแนะนำมาใช่ไหมคะ
ค่ะ เป็นรุ่นน้องที่เขาอยากใช้ผลิตภัณฑ์นะคะของบริษัทจอยคอยโดยเฉพาะสมุนไพรหยงเหิงค่ะ
ค่ะ อืม แต่ว่าได้ข่าวมาว่าคุณเฟิร์สก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับการขายตรงมาหลากหลายประเภท
ประมาณ สี่ บริษัทค่ะก่อนมาบริษัทที่
สี่บริษัท
ห้า บริษัทจอยคอยทำนานที่สุดค่ะคุณเอม
ค่ะ แล้วคือที่อื่นกับที่นี่แตกต่างกันยังไงคะ มันตอบโจทย์ได้ไหมคะยังไง
ที่อื่นนะคะท่านผู้ชมคือว่าทุกที่ดีหมดนะคะแต่ที่นี่สามารถเติมเต็มความต้องการของดิฉันได้จริงๆ
ค่ะ
แล้วก็มั่นใจนะคะ สามารถตอบสนองทุกความต้องการของผู้บริโภคได้นะคะ
อืม นะคะ แล้วทำมา สิบเอ็ด ปีตอนนี้ ถามนิดนึงค่ะว่าลูกทีมเยอะไหมคะ
เยอะมากค่ะ
ประมาณเท่าไหร่เอ่ย
นะคะ ทำมา สิบเอ็ด ปีนะคะท่านผู้ชมก็ประมาณหลายแสนรหัสค่ะ
ค่ะ
นะคะ
แล้วทีนี้พอเราทำไปปุ๊บปัญหาเอาเอาเอาโดยส่วนตัวของคุณเฟิร์สก่อนมีปัญหาอะไรบ้างคะ
ก็เจอการปฏิเสธของลูกค้าเหมือนกันนะคะ แล้วก็ทีมงานบางคนที่เข้ามาสู่ธุรกิจจอยคอยแล้วไม่เข้าใจแล้วไม่เรียนรู้เลย เขาก็แน่นอนความสำเร็จก็ไม่เกิดขึ้น แต่ที่นี่ไม่มีความเสี่ยงนะคะท่านผู้ชมก็คือว่าเขาจ่ายเงินเท่าไหร่เขาได้สินค้าเต็มมูลค่าแล้วบริษัท
ค่ะ ไม่ต้องทำยอดด้วยเหรอคะ
ไม่ต้องทำยอดแล้วก็บริษัทไม่ตัดการเป็นสมาชิกนะคะ
อื ม
สามปีห้าปีย้อนกลับมาทำใหม่ก็ยังสามารถเริ่มต้นได้โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเลยนะคะ
ค่ะ อา
ก็มีหลายคนนะคะที่ย้อนกลับมาอุ้ยฝั่งนึงโตไปแล้วนะคะคุณเอมสามสี่ล้านแล้วก็มาตบ
ค่ะ
balance ก็ได้รายได้หลายแสนเป็นล้านก็มีนะคะ ที่นี่ไม่มีการตัด
อืม ค่ะ
ยอดนะคะ
ค่ะ แล้วทีนี้พอเราทำประสบความสำเร็จเรามีลูกทีมเยอะขนาดนั้นแล้ว ในปัญหาของลูกๆทีม
ค่ะ
ที่เขามาปรึกษากับคุณเฟิร์สแบบเนี้ยค่ะ มีปัญหาอะไรบ้างคะ
ก็เจอการปฏิเสธนะคะ แล้วก็สินค้าแพงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไรนะคะ ตรงนี้นะคะ
อืม ถูกการปฏิเสธ
ถูกการปฏิเสธนะคะ ไม่กล้าชวนคนนะคะ
ค่ะ อืม
ขจัดข้อโต้แย้งไม่ได้นะคะ
ค่ะ
ซึ่งในทีมงานนะคะ ก็มีหลายกลุ่มนะคะ ที่เป็นมืออาชีพนะคะ ที่มีหลักสูตรต่างๆนะคะ
อืม
ท่านผู้ชมรองรับนะคะ
ค่ะ
ให้กับผู้คนที่สนใจในธุรกิจจอยคอย หรือคนที่ไม่มีความรู้ในธุรกิจจอยคอย ก็สามารถที่จะมาเริ่มต้นแบบง่ายๆ และสำเร็จในธุรกิจจอยคอยได้นะคะ ก็มีหลักสูตรของเอ่อทีมงาน
ค่ะ
Five Star President Team ของท่านอาจารย์ธรรมิสิทธิ์ศรีบางนะคะ
อืม
ซึ่งจัดหลักสูตรนะคะ ทุกวันอังคารนะคะนะวันนี้ก็กำลังจัดอยู่นะคะ
ค่ะ
คุณเอมที่สาขารัชดานะคะโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายสูงนะคะ
อา ค่ะ อืม
สามร้อย บาทต่อสัปดาห์ เอ้ยต่อต่อหกครั้งใช่ค่ะ
ก็สามารถไปศึกษาได้แล้ว ค่ะ ทีนี้พอลูก อ่า เขาเรียกว่าลูกทีมเรามาปรึกษาว่าบางทีไม่ค่อยกล้าแนะนำบ้าง ถูกปฏิเสธมาบ้าง
ค่ะ
นะคะ แล้วก็เรามีเขาเรียกว่ากำลังใจในการเขาเรียกว่าให้คำแนะนำอย่างไรบ้างอะคะ
อ๋อ ผู้นำทุกคนก็ถูกปฏิเสธค่ะ ตัวดิฉันเองกว่าจะมาสำเร็จก็ถูกปฏิเสธมานับร้อยๆคนนะคะ
ค่ะ
แต่
อืม
ความการปฏิเสธตรงนั้นนะคะ ท่านผู้ชมมันเป็นแรงบันดาลใจมันเป็นการฮึดสู้นะคะมันท้าทายมันทำให้เราอยากไปต่อไปต่อแล้วก็อยากสำเร็จนะคะ
ค่ะ บางคนแบบพอถูกปฏิเสธปั๊บ คือเรามีหลักในการดำเนินธุรกิจยังไงคะ คือเราจะล้มเลิกไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเลยไหม หรือว่าเราควรจะดำเนินยังไงอะคะ
คนบางคนก็ต้องปล่อยไว้ก่อนนะคะ ข้อสอบยากเอาไว้ทำทีหลังนะคะ
ค่ะ อื
ทำข้อสอบง่ายๆก่อนนะคะ
ม
ท่านผู้ชมนะคะ
ค่ะ
ต้องเปิดใจเขาก่อนนะคะ ว่าไอ้การที่เราเริ่มต้นตรงนี้นะคะ ทำเพื่ออะไรนะคะ ค้นหาความต้องการของเขาให้ชัดเจนก่อนนะคะโดยที่ว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยท่านผู้ชมจะแบ่งปันว่าการที่เราเริ่มต้นสู่ธุรกิจ
ค่ะ
Joy and Coin เนี่ยเริ่มต้นจากแรงบันดาลใจนะ อยากที่จะมีเงินให้พ่อแม่ใช้บั้นปลายชีวิตอย่างสุขสบายนะ มีแรงบันดาลใจอยากจะมีเงินทำบุญทุกวันนะ อยากจะมีโอกาสช่วยเหลือสังคมตอบแทนคุณของแผ่นดินนะคะ
ค่ะ
แล้วก็บริษัท
อืม
Joy and Coin เป็นเครื่องมือที่สุดยอดมากนะคะสามารถตอบสนองหรือ
ค่ะ ตอบความต้องการ
ตอบ โจทย์ของเราได้จริงๆ
คืออย่างแรกเลยเราต้องหาความต้องการของเราก่อน
ของเราด้วย แล้วก็ค้นหาความต้องการของผู้มุ่งหวังของเราด้วย
อืม
ว่าเขามีความต้องการเหมือนที่เรามีความต้องการไหม
ค่ะ อื
นะคะอย่างเช่นนะคะท่านผู้ชมบางคนเนี่ยเขาไม่ต้องการเงินเยอะแยะมากมาย
ม
แต่เขาต้องการสุขภาพที่ดี จอยแอนคอย
ค่ะ
ก็สามารถตอบสนองความต้องการตรงนั้นได้ อ่า บางคนก็คือต้องการรายได้ที่มากขึ้นนะคะธุรกิจ
ค่ะ
Joy and Coin ก็สามารถตอบสนองความต้องการของท่านได้ โดยที่ไม่กระทบกับงานประจำรายได้เดิมจริงๆควบคู่กับงานประจำได้
ก็คือทำงานประจำได้แล้วก็เอาตัวนี้เป็นตัวควบคู่ไปด้วย
ถูกต้องค่ะที่บริษัท
อื
Joy and Coin นะคะ
ม
คุณเอม โดยเฉพาะในทีมงานเนี่ยมีคนทำงานประจำเยอะมากเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ยังทำงานประจำอยู่แต่สามารถมีรายได้เสริมเพิ่มขึ้นอีก สามหมื่น ห้าหมื่น บาทต่อเดือนเนี่ยเยอะมากนะคะที่นี่
ค่ะนะคะ ก็เป็นปัญหาในลูกทีมที่เขาเจอะเจอมา ก็เป็นการให้กำลังใจแล้วก็สอนเขาด้วยว่าควรจะ
ใช่ค่ะ
เขาเรียกว่าเข้าใจเป้าหมายใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ ให้ยึดเป้าหมายเป็นหลัก อุปสรรคเป็นรอง
อืม ค่ะ
แน่นอนนะคะ คนปฏิเสธนะคะ เยอะมากกว่าคนตอบรับแน่นอนนะคะ
แล้วมีไหมคะลูกทีมเดินมาบอกว่า อุ๊ย หัวหน้าไม่เอาแล้ว คุณเฟิร์สวันนี้ไม่ไหวแล้วจริงๆธุรกิจนี้ มีการให้กำลังใจยังไงบ้างคะ
ก็เป็นส่วนน้อยนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็คือจะเห็นเป้าหมายเป็นหลัก แล้วก็อุปสรรคเป็นรองจริงๆในทีมงานนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมุ่งมั่นนะคะ
อืม
สู่ความสำเร็จจริงๆนะคะ แต่ว่าก็มีบ้างบางเคสนะคะ
ค่ะ
ไม่ไหวแล้วนะคะ ไม่เอาแล้วนะคะ พอถามว่าวันนี้ที่คุณทำธุรกิจ Joy and Coin นึกถึงจุดเริ่มต้นคุณทำเพราะอะไร บางคนก็บอกว่าฉันก็อยากมีเงินให้
อืม ให้ครอบครัวอ๋อ
ลูกเรียน สูงๆอยากมีเงินเคลียร์หนี้เคลียร์สินเราก็บอกว่าวันนี้ธุรกิจ
ค่ะ อืม
Joy and Coin สามารถที่จะตอบสนองความต้องการของพี่ได้นะตรงนี้ แต่เพียงแต่พี่ต้องมุ่งมั่น
ค่ะ
ลองศึกษาเรียนรู้อีกสักนิดดีไหมนะคะก็เชิญเข้าหลักสูตรต่างๆนะคะแล้วพอเขาเข้าใจเขาก็เริ่มต้นที่จะทำงานใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะก็เกิดแรงฮึดสู้แล้วก็สำเร็จอย่างชัดเจนค่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ นะคะ ก็นี่แหละคุณผู้ชมเป็นแรงบันดาลใจนะคะ เป็นบางคนบอกว่าเครียด ทำไม่ได้ทุกข์ท้อ ก็อย่างที่บอกไปคุณผู้ชมวันนี้ค่ะ ใครที่เริ่มทำธุรกิจแล้วนะคะ หรือคิดจะเริ่มแต่ว่าไม่รู้ว่าจะเริ่มตรงไหน นะคะยังไม่เข้าใจในธุรกิจของ Joy and Coin ดีพอ วันนี้เราก็เปิดโอกาสนะคะคุณผู้ชมก็สามารถกดโทรมาได้
ค่ะ
ร่วมพูดคุยกับคุณเฟิร์สตัวต่อตัวแบบสดๆแบบนี้นะคะ เราก็ขึ้นเบอร์ให้อยู่ตลอดนะคะ
ค่ะ
ทางด้านล่างหน้าจอนะคะ ก็สามารถโทรเข้ามากันได้อยู่ตลอดเลยนะคะ ทีนี้ถามคุณเฟิร์สค่ะรายได้สูงขนาดนี้แล้วตอนนี้คิดคิดคิดหยุดแล้วหรือยังคะ
อ๋อ ยังไม่ได้คิดหยุด เพราะยังไม่บรรลุเป้าหมายที่ตั้งใจไว้นะคะ และอีกอย่างก็ยังมี
อืม
เอ่อ เรี่ยวแรง แล้วก็เป็นวัยทำงานนะคะ ก็อยากที่จะเปิดโอกาสให้ผู้คนนะคะ
ค่ะ
ได้เข้ามาสัมผัสธุรกิจ Joy and Coin จริงๆ อยากเป็นหัวหลักนะคะ
อืม
หรือว่าเป็นเรี่ยวแรงให้กับ
ค่ะ
เอ่อ บริษัท Joy and Coin ด้วยนะคะ เพราะว่าความสำเร็จของเราเนี่ยเวลาไปบอกคนอื่นแล้วภาพความสำเร็จที่ชัดเจนเนี่ย
ค่ะ
สามารถที่จะเรียนเชิญเขาเข้ามาร่วมธุรกิจได้ง่ายค่ะคุณเอมนะคะ
อืม
บางทีเจอท้ายรถนะคะท่านผู้ชมนะคะ
ค่ะ
ก็เรียนเชิญเข้ามาสู่ธุรกิจ Joy and Coin นะคะ เพียงแค่พูดคุยกันแค่ชั่วโมง สองชั่วโมงนะคะก็เปิดใจทำธุรกิจ
อืม
Joy and Coin แล้วก็ได้รายได้ไปหลายหมื่นก็มีนะคะหลาย
ค่ะ
หลายสิบคนนะคะ ที่ไม่เคยรู้จักนะคะ
ค่ะและที่
ค่ะล่า ล่าสุดก็มีนะคะคุณเอมค่ะ
ยังไงคะ
ล่าสุดเมื่อประมาณ เอ่อ เดือนกุมภาพันธ์ วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นะคะท่านผู้ชมนะคะ
ค่ะ
เราก็ได้รับเกียรตินะคะ จาก อ่า ผอ.ผู้อำนวยการนะคะ ฝ่ายไอที
อืม
ของสถาบันพระจอมเกล้า ซึ่งเราเจอที่ท้ายรถ Honda ซี อาร์ วี นะคะ
ค่ะ
แล้วก็บอกเขาว่า เออ ธุรกิจ อ่า บังเอิญว่าไม่เคยรู้จักกันค่ะคุณเอม
ไม่รู้จักกันเลย
ไม่รู้จักกันเลยค่ะ ท่านผู้ชมนะคะ
ค่ะ
แล้วบังเอิญว่าเราเป็นคนที่มีความรู้สึกว่าเป็นผู้ให้แล้วมีความจริงใจ แล้วเราอยากแนะนำสักคนหนึ่งคนเนี้ยในสถาบันตรงนี้
อืม
เพราะเราไปช่วยเหลือทีมงานที่นั่นนะคะคุณเอม
ค่ะ
แล้วก็ปรากฏว่านะคะ ท่านผู้ชมเราเจอ อ่ะ ผู้ชายคนหนึ่งนะคะ ที่หน้าตาบุคลิกเหมือนอาจารย์ เราก็เลยเข้าไปถามเขาคุณเอม
ค่ะ
ทานโทษนะคะ ไม่ทราบเป็นอาจารย์ที่นี่หรือเปล่าคะ
อื
นะคะ ท่านอาจารย์ผู้นี้ก็บอกครับ
ม
ผมเป็นอาจารย์ที่นี่นะคะ เราก็เลยบอกว่า
ค่ะ
เออ ท่านอาจารย์คะ ถ้าวันนี้หนูเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถที่จะลดรายจ่าย แล้วก็แปลงรายจ่ายเอ่อเพิ่มรายได้ให้กับท่าน
อาเพิ่มรายได้ด้วย
อ่ะ อาจารย์เนี่ย สักเดือนละ สามหมื่น สี่หมื่น ไม่กระทบงานประจำรายได้เดิม เป็นค่าน้ำค่าไฟเนี่ย คิดว่าดีไหมคะ
อาจารย์ตอบตกลงเลยไหมคะอย่างงี้
อ่าอาจารย์ถามว่าเราทำอะไรนะคะ ท่านผู้ชมนะคะเราก็บอกเราอ่ะยื่นนำบัตรให้เขาอ่ะ
ค่ะ
เป็นผู้นำของบริษัทจอยคอยนะคะ
อืม
อ่า อยู่ที่เชิงสะพานพระนั่งเกล้า
ค่ะ
สะดวกไหมคะ ถ้าจะเรียนเชิญไปเยี่ยมเยียนบริษัทเราเขาบอกว่าพรุ่งนี้
อืม
สิบโมงเช้านะคะ
อา
พรุ่งนี้ก็คือวันที่ สิบแปดนั่นเองนะคะ
ค่ะ
บอกพรุ่งนี้ สิบโมงเช้าเขาว่าง ก็เลยเรียนเชิญมาที่สำนักงานใหญ่นะคะ
อืม
ท่านเห็นโอกาส ท่านก็ตัดสินใจนะคะ
ค่ะ
ด้วยความที่ว่าเป็นวัยที่ต้องดูแลสุขภาพ และเห็นว่า
อืม
เอ๊ะ ฟักเงินจ่ายเท่าไหร่ได้สินค้าเต็มมูลค่า ท่านก็เลยเปิดไป สิบห้า รหัสนะคะ
เอาล่ะนะคะอันนี้แค่จุดเริ่มต้นนะคะกำลังเข้มข้นเลยเดี๋ยวช่วงหน้าคุณผู้ชมคะเราจะมาร่วมพูดคุยกันต่อนะคะว่าเหมือนเป็นกลยุทธ์ก็ได้นะคะเทคนิคในการแนะนำคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาร่วมพูดคุยนะคะเกี่ยวกับอาจารย์นะคะที่คุณเฟิร์สแนะนำไปรวมถึงเดี๋ยวเราจะมาถามเป้าหมายสูงสุดกันและคุณผู้ชมอย่าลืมนะคะใครที่กำลังเริ่มทำธุรกิจกำลังท้อกำลังทุกข์หรือบางคนบอกว่าเริ่มไปแล้วแล้วยังไม่ประสบความสำเร็จสักทีอยากจะได้คำแนะนำคุณผู้ชมช่วงหน้าเดี๋ยวเราจะเปิดสายโฟนอินคุณผู้ชมสามารถโทรเข้ามาพูดคุยสดๆได้กับคุณเฟิร์สนะคะแต่ช่วงนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปพักเบรกกันสักครู่ค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ